คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมและทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม เพนด้าสล็อต นะครับ วันนี้จะพามาปั่นเกม Speed Winner นะฮะ ซึ่งเป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมล่าสุดจากค่าย พี จี นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ในเกมนี้จะมีฟีเจอร์มีจุดเด่น มีอะไรยังไงบ้าง มาดูกันครับ เริ่มต้นที่สัญลักษณ์ Y นะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Scatter นะครับเพื่อนๆ สัญลักษณ์รถสปอร์ตสีแดงครับ จะเป็นตัวจ่ายสูงสุดนะฮะ ตัวจ่ายต่ำสุดก็จะเป็นสัญลักษณ์หมายเลขสิบนะครับ สัญลักษณ์ Y แทนที่ได้ทุกสัญลักษณ์เป็นพระเอกเช่นเคยนะฮะ และมีฟีเจอร์พิเศษคือฟีเจอร์ตัวคูณนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เห็นในรูปนะฮะ จะมีสัญลักษณ์คูณห้าคูณเจ็ดนะฮะแล้วจะเอามาบวกกันเมื่อจบรอบการหมุนนะครับ แล้วจะมาคูณเงินรางวัลนะครับ ฟรี free spin นะต้องการสี่ scatter นะครับ เราจะได้แปดรอบการหมุนนะฮะ และเกมนี้ซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ เพื่อนๆ พร้อมที่จะไปซื้อกันหรือยังนะฮะ เดี๋ยวถ้ากำไรเยอะๆจะซื้อให้ดูนะครับ ก็วันนี้จะมา bet ที่ห้าร้อยให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเล่นที่ bet สูงๆนะครับ ให้เพื่อนดูว่าเกมมันแตกดีไหม ถ้าเรา bet สูงๆหนักๆนะครับ เดี๋ยวแพนด้าจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเป็นวิดีโอสล็อตหกวงล้อนะฮะ หรือว่าหกเพลาห้าแถวนั่นเองนะครับ และจะมีแถวพิเศษอยู่ด้านบนอีกสี่แถวนะครับเพื่อนๆ มาดูกันครับ อ้าว เครื่องมือช่างนะฮะ ก็เกมนี้นะฮะ เราต้องการ scatter สี่ตัวนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะเข้าหมุนฟรีนะฮะ ฉะนั้นเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องมารอ scatter นะฮะ ต้องมารอสัญลักษณ์ตัวแพงๆให้มันเข้านะครับ และลุ้นให้ตัวคูณมันมาด้วยยิ่งจะดีนะฮะ เกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นนะครับ ที่จะมีตัวคูณทุกครั้งที่เงินรางวัลแตกนะครับ หรือว่าทุกครั้งที่เราชนะเงินรางวัลนะครับ มันจะได้ตัวคูณ แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ เกมนี้จะต้องรอสัญลักษณ์เท่านั้นนะฮะ และสัญลักษณ์สามารถตกมาได้มากกว่าหนึ่งสัญลักษณ์นะครับ ในสัญลักษณ์ตัวคูณนะครับเพื่อนๆ และมันจะเอามาบวกกันนะฮะ เดี๋ยวพอมันเข้ามาผมจะอธิบายเพื่อนๆดูนะครับโอ้ มาดีเหลือเกินนะฮะ สามพันหกร้อย นะฮะ ช็อตนี้ นี่ครับ เดี๋ยวดูตัวคูณนะฮะ คูณสามมาคูณสองที่เพื่อนๆเห็นมันกระพริบกระพริบอยู่นะฮะ เดี๋ยวมันจะมาบวกกันเป็นคูณห้า แล้วเอามาคูณเงินรางวัลทั้งหมดนะฮะ โหดมากครับ ช็อตนี้มาแล้วนะครับ สองหมื่น ได้ฮะ นอกก็แตกดีนะครับ เกมนี้เพื่อนๆ แต่ระวังมันดึงคืนก็ดีเหมือนกันนะฮะ วันนี้จะมา bet หนักให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเกมใหม่มันแจกดีไหมนะฮะ ก็พกทุนมาที่ เก้าหมื่น กว่าเครดิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะ ยังไม่ถึง ไม่กี่นาทีเองนะครับเพื่อนๆ จริงๆควรออกเลยนะฮะ <laughs> บวกมา สองหมื่น เครดิตนะฮะ เมื่อกี้นี้สมควรหนีมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แพนด้าจะมาเล่นเพื่อนๆดูครับ วันนี้เสียหน้าไม่ได้ครับ เสียเงินก็ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะเดี๋ยวไม่มีเงินนะฮะ ก็มาดูกันนะฮะ สิบแตกมาเป็นแผงเลยนะครับ ได้มา สี่ร้อย นะ สิบ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของเกมที่จ่ายน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นมันจะมาบ่อยฮะ จะได้เห็นบ่อยครับ พวกสัญลักษณ์ สิบ ตัว J ตัว A นะฮะ โอ้ ช็อตนี้ เก้าร้อย นะฮะ มาอีก หกร้อย นะครับ ยังไม่หยุดนะฮะ ไหลลงมาอีก ได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ สตอรี่ของเกมก็เป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ อดีตนักแข่งนะครับ ที่มีลูกแล้วก็ลูกก็กลายมาเป็นนักแข่งด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ว่าลูกเขาไม่ได้เป็นนักแข่งอาชีพนะฮะ ลูกเขาเป็น street racer นะฮะ หรือเป็นนักแข่งที่แบบ ค่อนข้างที่จะไม่ถูกกฎหมายนะฮะ เป็นนักแข่งตามถนนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูเกมกันก่อนดีกว่านะฮะ โอ้ เงียบเลยนะฮะ เงียบเลย bet ห้าร้อยนะครับ โอ้โห กินไปกี่หมุนแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่ามันจะจ่ายคืนหรือเปล่านะฮะ เพื่อนๆมีใครสงสัยไหมครับว่าระบบของเกมสล็อตนี้มันจ่าย มันออกรางวัลกันยังไงนะฮะ เกมนี้นะฮะเขามีค่า อาร์ ที พี อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับเพื่อนๆ ก็ซึ่งเป็นค่าที่ สูง พอสมควรนะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับ เพื่อนๆขออภัยนะครับ ก็เขาจะเอา เก้าสิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการจ่ายรางวัลคืนให้เรานะฮะ แล้ว จะมีระบบ อาร์ เอ็น จี นะครับ ที่จะเป็นตัวสุ่มหยิบรางวัลพวกนี้ ออกมาจ่ายให้เรานะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการสุ่มสัญลักษณ์ที่จะตกมาในแต่ละลายนะครับ ถ้ามันเข้าเพลายมันก็จะเราก็จะได้เงินรางวัลนะครับ แล้วระบบ อาร์ เอ็น จี ที่ว่านี่แหละฮะ จะเป็นตัวทำงาน ที่จะจัดเรียงสัญลักษณ์ให้เรานะครับ แบบไม่มี การกำหนดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ คือจะเป็นการสุ่มหรือเป็นการเดาล้วนๆฮะ และระบบ อาร์ เอ็น จี นี้จะทำงานทุกครั้งที่เรากด กดปุ่มสปินนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ หากใครสน หากใครมีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวแพนด้าจะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะฮะ หรืออยากจะได้เชิงลึกกว่านี้นะ เดี๋ยวแพนด้าจะเขียนบทความไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแชร์ให้เพื่อนๆอ่านกัน เป็นยังไงบ้างครับช็อตนี้ ยังไม่ไปไหนนะฮะ มันดึงคืนอีกแล้วนะ เงียบไปเลยนะ แตกช่วงแรก โอ้ มาฮะ หัวจ่ายมากี่ตัวเนี่ย ได้มา สองพัน นะฮะ มาอีก พันสองร้อย ครับ เค มานะฮะ คูณห้าเข้าไปนะครับ มาฮะ ช็อตนี้ หกพัน นะฮะ มาดูกันนะครับ ผมปรับ bet มาที่พันแล้ว จะเป็นยังไงนะครับเพื่อน จะรอดไหมนะฮะ bet พันจริงๆไม่ควรทำนะครับเพื่อน ไม่ควร ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะว่าเวลามันดึงคืนนี้ดูสิครับเพื่อนๆ บางครั้งปรับ bet มันก็แตกนะฮะ แต่ก็อย่างเงี้ย อย่างที่เห็นนะฮะ ปรับ bet แล้วก็ไม่แตกก็มีนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้จะมาปั่นให้เพื่อนๆดูนะครับ จะมากันแบบทุนหนากันไปเลยนะฮะวันนี้ แม่เมื่อกี้บวกมา สองหมื่น กว่าเครดิตนี้เดินโดนดึงคืนหมดแล้วนะฮะ พระเอกของเขาครับตัวคูณ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้เห็นตัวคูณเยอะๆมาแตกให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะครับ ก็เกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในเรื่องของฟีเจอร์นะฮะ ก็เข้าใจง่าย โอ้ คูณเก้าครับ สองพันสี่ร้อย คูณเก้า เขาคืนมาแล้วฮะ นี่ครับคือ อาร์ ที พี นะครับ Return to Player นะฮะ เขากำหนดไว้ประมาณว่านะฮะ จะเล่าให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าเรา bet ไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือเรามีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มมาหาเรา เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆนะครับ แล้วระบบ อาร์ เอ็น จี ก็จะเป็นตัวสุ่มที่จะปล่อยรางวัลออกมานั่นเองนะครับ นั่นคือการทำงานของระบบเกมสล็อตนะครับ ที่ออกรางวัลให้เรานะฮะ และเกมสล็อตเนี่ยนะฮะ แล้วในระบบเนี้ยนะฮะ เขาจะมีคณะกรรมการกลางนะครับ อ่า มันชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้นะฮะ ที่จะคอยเหมือนมี เหมือนมีคนคอยตรวจสอบนะครับ ว่าระบบออกรางวัลเนี่ย ออกคืน จ่ายคืนมาให้ลูกค้าเนี่ย ตรงตามเปอร์เซ็นต์ที่เกมอ้างไว้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยนะฮะ ว่าจะไม่มีทางล็อกได้แน่แน่นอนนะครับ จ่ายจริงจ่ายจังแน่นอนนะฮะ ไอ้ที่บอกล็อกผลล็อกผลเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ว่ามันมีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นที่เมืองนอกเนี่ย ไม่น่าจะมีนะฮะ เป็นที่เมืองไทยนะครับ ที่ก็ต้องหาเลือกเข้าเว็บดีๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไม่มีล็อกแน่นอนนะฮะ ก็เรียกว่าวัดดวงล้วนๆนะฮะ ดูช็อตนี้กันก่อนนะครับ ไหลมา สามพัน กว่า หยุดหรือยัง หยุดซะแล้วนะครับ free game ฮะ free game ไม่มาเลยนะฮะ เราต้องรอ free game มาดูนี่ฮะ bet bet เยอะบางวันมันก็ออกนะครับ แต่ว่าโอ้โห ถ้าเข้า free game มันน่าดูนะครับ หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจริงใจจริงอยากจะหยุดแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆเห็น free game ใน bet พันนะ อู้ลดลดตัวแพงมาไหม ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูนะครับ ช็อตนี้ยังคูณสองเข้าไปนะ เป็น ห้าพัน กว่านะครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะเข้า free game กันหรือเปล่านะฮะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเกมใหม่ pg น่าสนใจนะฮะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแจกกันง่ายๆแตกกันง่ายๆอย่างนี้แหละฮะ ไหลลงมาอีกฮะ หยุดซะแล้วนะครับ เบ็ดพันนะฮะแตกไปตั้งหลายทีนะฮะแต่ว่าไปโดนตัวถูกนะฮะ เอายังไงดีครับเพื่อนๆ ฟีเจอร์ไม่มาเลยนะครับ ก็ วันนี้คงจะขอหยุดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้ตัวให้ใหม่นะครับวันนี้รอฟีเจอร์นานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มาเลยนะครับก็แล้ว bet เยอะนะมันเสี่ยงนะครับผมว่าไม่ควร bet เกินแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของทุนที่เรามีนะครับเพื่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนว่า แพนด้าจะนำคลิปเกมนี้มาแก้ให้เพื่อนๆดูยังไงนะฮะเดี๋ยวจะซื้อฟีเจอร์ให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้นเข้าฟรีเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ bet เยอะไม่มาเลยนะเดี๋ยวผมกลัวมันจะมอดก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะฮะหากใครรับชมคลิปแล้วถูกใจนะครับผมอยากจะขอ ให้กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปดีๆจาก Panda นะครับเพื่อนๆแล้วกดถูกใจให้ Panda ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะหรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะครับทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ Panda จะรีบมาตอบเลยนะครับแล้วก็จะแก้ข้อสงสัยให้เพื่อนทุกคนที่มีคำถามนะครับจะได้หายสงสัยกันไปเลยนะครับในฟีเจอร์หรือว่าเรื่องราวของเกม story อะไรต่างๆมากมาย ที่เพื่อนๆสงสัย Panda ก็จะรีบมาบอกให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Panda อยู่ที่ megagame play dot net นะครับก็เป็น เว็บที่ใช้ได้เลยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดูได้นะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับและ Panda ก็มีกลุ่ม Panda พารวยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ จัดตารางการเล่นนะฮะแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคการเล่นเกมสล็อตออนไลน์นะครับเพื่อนๆก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับค่ายไหนเกมไหนดีชั่วโมงไหนดีอะไรดี อัปเดตอยู่ในนั้นแหละครับเพื่อนๆมีอะไรดีๆก็รีบมาบอกกันได้เลยในนั้นนะฮะก็ทุกอย่างฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะฮะใครเหงาไม่มีใครคุยด้วยก็ ทักมาคุยกับแพนด้าได้นะครับก็ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะฮะยืมเงินก็ได้นะครับเพื่อนๆแพนด้าวันไหนแพนด้าเล่นเยอะๆก็ บวกเยอะๆก็จะมามีกิจกรรมดีๆแน่นอนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็แพนด้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามแพนด้ามานะครับ และวันนี้แพนด้าขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้าจะมาปั่นให้ดูใหม่นะครับว่าฟีเจอร์มันเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมใหม่เกมนี้ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแชร์ทัศนคติต่อเกมนี้กันนะฮะ สำหรับวันนี้แพนด้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ